ผมเชื่อว่ามาถึงวันนี้เนี่ยคุณเคยได้ยินคำว่า Data Analytics นะครับหรือว่าการใช้ Data มาทำธุรกิจหลายครั้งละแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือจริงๆแล้ว Data มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่เราคิดนะครับมันไม่ได้ใช้แค่การประมวลผลวิเคราะห์ยอดขายประมาณการว่าเราจะขายได้เท่าไหร่อันนั้นมันเบสิกมากๆครับที่เขาเรียกกันว่า Data is the new oil หรือว่าเป็นทรัพยากรที่มีขุมทรัพย์เป็นมีค่ามากๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วคุณสามารถใช้ Data ในการนำทางธุรกิจได้ธุรกิจคุณจะไปเจาะตลาดใหม่คุณควรจะ position ยังไงให้มันแตกต่างจากคนอื่นหรือคุณกำลังจะมีไอเดียธุรกิจใหม่หรือต่อยอดจากธุรกิจเดิมถ้าคุณใช้ gut feeling นะครับใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจแล้วมันบังเอิญโชคดีถูกก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าคุณมี Data มาช่วยแล้วมันเพิ่มโอกาสให้เราตัดสินใจถูกมากขึ้นมันก็คงเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับกรณีศึกษาวันนี้นะครับจะพูดถึงสตาร์ทอัพของอิสราเอลซึ่งทำชุดชั้นในผู้หญิงนะครับยี่ห้อ Brayola ที่ใช้ Data มาทำให้เขามียอดขายเพิ่มขึ้นถึงแปดสิบล้านบาทในปีเดียวแล้วเขาทำยังไงไอเดียของเขามีอะไรบ้างเกี่ยวอะไรกับ Data วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่หลายครั้งผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งสอนเสร็จนักศึกษาก็จะเอาความรู้ไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบจึงเป็นที่มาที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับฉะนั้นก่อนไปฟังก็อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆครับที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันเล่าที่ไปที่มาของแบรนด์ Brayola ก่อนนะครับ Brayola เนี่ยเป็นสตาร์ทอัพของอิสราเอลครับที่มีการเริ่มธุรกิจมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือโอริสฮาเช่เธอมองไปที่ปัญหาที่จริงๆหลายคนก็ประสบพบเจอนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นธรรมชาติไปแล้วล่ะทุกคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันก็ได้แค่นี้แหละนั่นก็คือการเลือกซื้อสินค้าโดยเฉพาะเสื้อผ้านะครับแต่สิ่งที่มันยากกว่าการจะซื้อเสื้อผ้าแค่ไซส์ S M L X L เนี่ยมันยังง่ายอยู่แต่สิ่งที่มันยากกว่านั้นก็คือบราครับชุดชั้นในของคุณผู้หญิงที่มันมีหลายไซส์หลายขนาดด้วยกันหลายๆครั้งเราอาจจะเห็นบราที่อยู่บนหุ่นโชว์แล้วมันสวยแต่ว่าใส่กับเราแล้วมันไม่พอดีมันเอ๊ะมันเล็กกว่านี้หรือมันต้องใหญ่กว่านี้หรือว่ามันต้องยังไงซึ่งแน่นอนว่าคุณอาจจะสามารถลองไปใส่ได้ในห้องลองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณ no idea เลยแล้วกว่าจะหาไซส์ที่ถูกใจได้ในแบบที่ถูกใจได้อย่างนั้นมันไม่ต้องลองกันเป็นล้านรอบเลยเหรอนี่คือคำถามของออริสนะครับมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับรองเท้าที่แค่เอามาใส่โอ้เหยียบแล้วใส่สบายก็โอเคแล้วมันไม่ได้ง่ายเหมือนเสื้อผ้าที่มี S M L X L เธอเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาของผู้หญิงเธอเองยังคิดว่าเป็นปัญหาเลยผู้หญิงคนอื่นก็คงเจอปัญหาเหมือนกันระหว่างที่เธอกำลังศึกษาเรื่องนี้นะครับว่าเธอทำอะไรกับไอเดียนี้ได้บ้างน้องสาวของเธอก็เดินเข้ามาที่ห้องแล้วก็อวดบราตัวใหม่ให้เธอพอดีแล้วน้องสาวของเธอก็บอกว่าตัวนี้มันสวยมากๆแล้วมันก็พอดีมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยเธอไปแนะนำเพื่อนของเธอนะครับที่รูปร่างคล้ายๆกับเธอให้เอาไปลองแล้วปรากฏว่าเพื่อนของเธอคนนั้นก็ชอบมากๆเช่นกันดังนั้นสิ่งที่ออริสคิดก็คือเฮ้ยเพื่อนคนนั้นอ่ะเขาชอบบราที่เป็นชนิดเดียวกันทั้งรูปร่างขนาดแล้วก็ลวดลายของมันเนี่ยเหมือนกันได้ยังไงนะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอมีรสนิยมคล้ายๆกันหุ่นรูปร่างที่คล้ายๆกันหรือเปล่า นั่นจึงเป็นที่มาของไอเดียครับ นั่นก็คือจริงๆแล้วทุกคนมีรสนิยมของตัวเองนะครับ แต่โลกใบนี้มันก็มักจะมีเพื่อนบางคนที่แบบเฮ้ยชอบอะไรก็จะชอบคล้ายๆกันซื้ออะไรก็จะซื้อเหมือนๆกันโดยบังเอิญน่าจะพอมีอยู่บ้าง ดังนั้นแล้วถ้ามันไม่ใช่แค่กลุ่มเพื่อนหรือคนรู้จักล่ะ ผมอาจจะมีรสนิยมในการซื้อเสื้อผ้าของผมแบบหนึ่งซึ่งมันอาจจะบังเอิญไปคล้ายกับใครสักคนหนึ่งที่ผมรู้จัก และจริงๆคงจะไปคล้ายกับอีกหลายๆคนบนโลกใบนี้ที่ผมไม่รู้จักก็เป็นได้ แล้วแน่นอนว่าถ้าสมมติเราสามารถเข้าใจ pattern ของการตัดสินใจของคนเป็นกลุ่มๆ โดยที่ไม่ได้ใช้รูปแบบการแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมเหมือนตามตำราที่เราอาจจะเคยเรียนกันมา กลุ่มคนอายุเท่านี้เท่านี้รายได้เท่านี้เท่านี้ ส่วนสูงเท่านี้เท่านี้ น้ำหนักเท่านี้เท่านี้ คืออันนั้นมันหยาบเกินไปครับ มันหยาบเกินไปมากๆ เราจะมาสรุปเหมือนกันได้ยังไงว่าคนที่อายุเท่ากับผม ส่วนสูงเท่ากับผมจะชอบแบบเดียวกับผมหมดเลย มันไม่มีทางเป็นไปได้ครับ นั่นมันหยาบเกินไปมากๆ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่แบรนด์ Brayola คิดครับ เธอเลยเลือกที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือ Data Analytics นะครับ โดยเก็บข้อมูลซื้อข้อมูลซื้อ Research มาจากแหล่งที่หลากหลายครับ รวมๆกันมาเพื่อที่จะวิเคราะห์หา pattern บางอย่างครับว่าเฮ้ยคนประเภทไหนกันแน่นะที่ชอบของแบบนี้นี่นี่เหมือนกัน โดยที่พอเธอได้เห็นแล้วครับว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยโลกใบนี้มีคนชอบของแบบนี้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 เฮ้ยแบ่งเป็นหมวดหมู่อย่างนี้ ซึ่งกลุ่มอายุกลุ่มน้ำหนักกลุ่มส่วนสูงกลุ่มผิวสีมันบอกไม่ได้เลยอะว่าจริงๆแล้วคนแบบนี้จะชอบอะไร เธอเรียกว่าอันนี้เป็น type กอไก่ขอไข่คอควายงองูอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเธอก็เห็นว่าเฮ้ยคนที่มันชอบประเภทกอไก่ด้วยกันเนี่ย Data มันฟ้องแบบไหนมาที่ชอบแบบขอไข่ด้วยกันเนี่ย Data มันฟ้องแบบไหนมา แล้วเธอก็ไปดูครับว่าแบรนด์ต่างๆที่มีอยู่ในโลกใบนี้จริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยจับกลุ่มไหนได้ดี โดยที่ไอ้แบรนด์เหล่านั้นเขาอาจจะไม่เคยรู้เลยก็ได้นะว่าจริงๆแล้วเขากำลังจับกลุ่มนี้ได้ดี เหมือนเธอกำลังสร้างนิยามใหม่ของการนิยามลูกค้าของเธอออกมาเองครับแล้วเธอก็รู้ว่าอ๋อลูกค้าที่นิยามแบบนี้มีเจ้าตลาดไปละเพราะเจ้านี้ดันทำมาตรงกับจริตของกลุ่มนี้พอดีเจ้านี้มีเจ้าตลาดแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ดังนั้นมันก็จะมีกลุ่มที่เธอเห็นว่ามันยังมีตลาดให้เล่นครับเธอเลยเลือกที่จะผลิตนะครับสินค้าของเธอขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์กับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับแล้วภายในปีเดียวครับบริษัทก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเป็นสามร้อยล้านบาทอย่างรวดเร็วจริงๆแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นครับก็คือการที่เธอไปวิเคราะห์ pattern เหล่านั้นมันวิเคราะห์ได้ยังไงคือในภาษาของ Data ก็อาจจะเรียกว่าวิเคราะห์ pattern นะครับแต่ว่าอธิบายลงลึกให้นิดนึงนั่นก็คือพวกนี้เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการเอาชุดข้อมูลที่มีมากมายมหาศาลหรือเราเรียกกันว่า Big Data ออกมาซึ่ง Big Data เนี่ยแล้วก็การอ่านประมวลผลของเราสมองเรามันก็เพียงพอนะครับถ้ามันเป็น Data ที่มันไม่ได้เยอะมากเช่นผมอ่านข้อมูลประวัติการซื้อลูกค้าพันคนของผมแล้วก็พยายามที่จะหา pattern ว่าเขาชอบอะไรเหมือนเหมือนกันชอบอะไรที่คล้ายๆกันเอ๊ะคนที่ชอบแบบนี้เขาน่าจะเป็นคนแบบไหนเนี่ยถ้าผมพยายามมากพอและมีเวลามากพอผมจะทำได้ครับแต่ถ้าข้อมูลที่ใช้มันเป็นล้านล่ะผมอยากรู้ว่าคนทั่วโลกมันยังไงล่ะคนทั่วประเทศอะธุรกิจเราสมมติโฟกัสในประเทศไทย คนทั่วประเทศเนี่ยจะต้องมีความชอบนิยมแบบไหน กลุ่มไหนที่เขามี brand loyalty ศรัทธาต่อแบรนด์อื่นอยู่แล้ว เราจะได้ไม่ไปแตะจุดไหนที่เราเอาบริษัทของเราเข้ามา แล้วก็สร้างเป็นจุดยืน แล้วก็ขายกลุ่มนั้น แล้วก็ขยายไปต่อได้ พวกนี้มันอาจจะต้องใช้ข้อมูลทั้งประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณอ่านจนตาแฉะคุณก็อาจจะประเมินได้นิดหน่อยครับ แต่ถ้ามันมีเครื่องมือ เช่นเครื่องมือ Data Analytics Tools เนี่ย มันก็จะทำให้อาจจะตอบคำถามนี้ได้ตรงมากกว่า แล้วก็ข้อมูลมันไม่ fake คอมพิวเตอร์มันไม่เหนื่อย มันไม่ง่วง ข้อมูลที่ออกมาก็ดูได้หลากหลายมุมกว่า ผมเคยมีการทำการวิเคราะห์ segment ให้ลูกค้าอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมเป็นที่ปรึกษาให้ แล้วผมก็เจอข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าเขากำลังวางแผนที่จะขยายร้านของเขาเนี่ยไปมีสาขามากขึ้น โดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะไปตั้งเป็น stand alone อยู่ร้านข้างถนน หรือว่าไปตั้งในห้างสรรพสินค้า หรือว่าไปตั้งในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปตั้งใน community mall ดีกว่ากัน ซึ่งจาก gut feeling ของผู้บริหารที่ให้มาเนี่ยก็บอกว่าเขาคิดว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยน่าจะมีกำไรเยอะสุดเลย เพราะว่าจากที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าพอเราเอาข้อมูลมาวิเคราะห์มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครึ่งเดียว แต่พอเราบิดข้อมูลครับคำว่าบิดข้อมูลก็คือลองเอาตัวเองไปดูในมุมอื่นไหมนะครับ หรือว่าลองเอาตัวแปรนี้มาเทียบกับตัวแปรนี้แทนไหม มันกลายเป็นว่าเฮ้ยสุดท้ายร้านนี้ของเขานะครับตั้งเป็น stand alone อัตรากำไรต่อตารางเมตรสูงสุดเลย สูงแบบที่ร้านในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเทียบไม่ติดครับ แต่ที่ผู้บริหารเขารู้สึกอย่างนั้นเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเขาคุ้นเคยในการทำแบบนั้น แล้วเขาคิดว่าอันนั้นมันดีที่สุด ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่าข้อมูลมันหลอกกันไม่ได้ครับ ถ้าเราวิเคราะห์มันเป็นและวิเคราะห์มันได้มากพอ ดังนั้นเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ครับหนึ่งก็คือจริง ๆ แล้วข้อมูลมีลอยอยู่ทุกหนทุกแห่งที่เขาเรียกว่า data is the new oil นะครับ ข้อมูลเป็นเหมือนทรัพยากรเหมือนน้ำมันอันใหม่ ถามว่ามันจริงไหมผมว่ามันมันยิ่งกว่าจริงตรงที่ว่าน้ำมันเนี่ยใช้แล้วหมดไปครับ แต่ Data ยิ่งใช้มันยิ่งฉลาดขึ้น คุณยิ่งมี Data มากขึ้น ยิ่งฉลาดมากกว่าเดิม ยิ่งฉลาดมากกว่าเดิม คุณก็ตัดสินใจในเชิงธุรกิจได้โอกาสผิดพลาดน้อยกว่าเดิมนั่นเองสองครับ ถ้าเราเห็นว่าบนโลกนี้มันมี Data แล้วเราไม่ได้เอามาปรับใช้ มันก็เหมือนค่าเสียโอกาสที่เราบอกว่าเออเราก็รู้แหละว่าคนอื่นเขาวิเคราะห์ Data กันได้ รู้แหละว่าเรามีข้อมูลในถัง แต่เราจะตัดสินใจด้วย gut feeling ด้วยความรู้สึกต่อไป ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ มันก็เป็นแค่ความเสียโอกาสเฉยๆที่เราไม่ได้เอา Data มาใช้ นั่นคือข้อคิด สอง ข้อที่ผมได้จากเรื่องนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมว่าคุณก็น่าจะมีภาพเดียวกันในหัวว่า จริง ๆ แล้ว Data มันเอามาใช้ประโยชน์ในธุรกิจได้มากกว่าที่เราคิดซะอีก แล้วถ้าคุณเป็นคนในระดับบริหารนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้ว Data มันเป็นเรื่องของระดับ Operation หรือว่าของคนที่เป็นฝั่ง Technical ฝั่งนักเทคโนโลยีทำหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับเราหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะต่อให้พวกเขาจะเข้าใจเรื่อง Data ทำ Data เป็นลง Data ได้ละเอียดกว่าคุณ แต่เขาไม่มีทางที่จะมีมุมมองในด้านธุรกิจเท่าคุณแน่ๆ ดังนั้นคุณในฐานะผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณไม่มีความรู้ไม่เข้าใจในเรื่อง Data นั่นคือค่าเสียโอกาสในธุรกิจอย่างแท้จริงครับ ทีนี้ผมเองนอกจากงานที่ไป consult ในการทำเรื่อง Data ให้กับองค์กรใหญ่ๆ หลายแห่งแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็น corporate training คือก็ไป train ผู้บริหารระดับ วี พี เอส วี พี นะครับระดับ High Executive ทั้งหลายเนี่ยในหลาย ๆ องค์กรชั้นนำนะครับ เช่น เอส ซี จี ปตท ธนาคารชั้นนำต่าง ๆ ธุรกิจในหลาย ๆ segment เช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หลายบริษัท ธุรกิจ retail หลายบริษัทนะครับ และในแต่ละครั้งที่เราไปสอนเนี่ยเราก็ได้เก็บ feedback กลับมาครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวหลักสูตรนี้มาเนี่ยหลายต่อหลายรุ่นหลายปีแล้วนะครับ จนตอนนี้ก็เลยจะเป็นครั้งแรกครับที่เราจะเปิดหลักสูตรที่เป็น flagship ของเรา นั่นก็คือ Data for Executive ครับ คือเป็นการติดปีกให้เจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหารเนี่ยมี Data เป็นอาวุธลับเลยนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกครับที่เราจัดหลักสูตร Data for Executive นี้แบบ Public ครับ คือใครที่สนใจก็สมัครเรียนได้ หลักสูตรนี้จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคมนะครับที่อาคารนวัตกรรมศาสตราจารย์ดรสาโรจน์บัวศรีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบนถนนอโศกครับ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญนะครับที่เป็นผู้บริหารจากองค์กรชั้นนำเนี่ยที่ผมเชื่อว่าคุณเคยเป็นลูกค้าเขาอย่างแน่นอน ที่เอา Data ไปใช้จริงนะครับมาได้ประโยชน์จริง ๆ มาแล้วว่าเอา Data ไปใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมรุ่นของคุณนะครับที่จะขึ้นมาแชร์มุมมองแชร์ไอเดียกันว่าการเอา Data ไปใช้ในธุรกิจของเขาเนี่ยช่วยให้ธุรกิจไปถูกทางมากขึ้น หรือว่าสร้างโอกาสใหม่ๆให้ธุรกิจยังไงได้บ้าง เพราะถ้าคุณบริหารธุรกิจมาได้ไกลขนาดนี้ด้วยตัวคุณเอง ถ้ามี Data มาช่วยให้คุณตัดสินใจได้คมมากขึ้นชี้โอกาสให้คุณได้มากขึ้น ลองคิดดูสิครับว่าคุณจะบริหารไปได้ไกลแค่ไหน และคอร์สสดรอบนี้จำกัดที่นั่งเพียงแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาที่ลิงก์นี้ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ให้ใน description แล้วก็คอมเมนต์ก็ได้ครับ และอย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยถ้าคุณคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ และอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวัน และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ